มื้อนี้ทางโรงเรียนได้จัดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาเนาะค่ะก็สิมีขบวนแห่ของทางโรงเรียนแห่เทียนไปอั่นอยู่ที่วัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแหม่มน่ะอาบน้ำแต่งตัวบ่ทันค่ะทุกคนค่ะแต่ดีที่แบบว่ามีมีลูกเนาะค่ะมีโมเดลเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ให้ก็เลยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะว่าเด็กน้อยน่ะ คือเขารำน่ะเป็นจั่งใดรำสวยบ่รำงามบ่เด็กน้อยมีความสนุกสนานมากค่ะทุกคนค่ะเป็นขบวนแห่ที่สวยงามอีกขบวนแห่หนึ่งเลยนะคะแต่ว่าก็สิเป็นแบบว่าโรงเรียนน้อยๆนะคะทุกคนนักเรียนก็บ่หลายปานใดแล้วก็ผู้ปกครองก็มีไปแหน่นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะอาจสิแบบว่าติดการติดงานเนาะค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะทุกคนค่ะไปแห่เทียนนำกันจ้า
ลำเลยลูกลำเลยสวยๆเลยตอนนี้ มารอให้กำลังใจแล้วนะครับ คนละเก้าบาทยี่สิบบาทนะครับ
แม่ก็เพิ่งได้เห็นวิดีโอคือกันค่ะทุกคนแอบไปเห็นแม่น่ะฟ้อนกับคุณครูค่ะก็เป็นภาพที่แบบว่าเออประทับใจมากแต่ว่าเห็นแป๊บเดียวคือเดียวถ่ายแค่แวบเดียวแค่นั้นเองเสียดายบ่ได้ถ่ายเต็มๆมาให้เบิ่งเนาะค่ะเผอิญว่าแหม่มเนี่ยตื่นสายอีหลีค่ะทุกคนงานหลายก็เลยต้องตื่นสายเนาะค่ะทุกคนค่ะโอ๊ยเสียดายที่บ่ได้ไปถ่ายเองเนาะค่ะ ก็เอาไว้ปีหน้าฟ้าใหม่ก็แล้วกัน อยากไปเข้าอยากเอ่ออยากไปร่วมงานอันแห่เทียนพรรษาแบบนี้เด้อค่ะ ไปหม้องที่แบบใหญ่ๆเอออาจสิมีในตัวเมืองในตัวอำเภอค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิแห่มื้อใดเนาะค่ะ อยากสิไปถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือกัน แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่เขตในอำเภอเนาะค่ะสิเป็นขบวนที่ใหญ่มากๆ ทุกคนค่ะ เป็นขบวนแห่ที่ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวสิลองสอบถามอ่าแถวๆนี้เบิ่งว่าเขาสิแห่กันมื้อใดเนาะค่ะทุกคน แล้วสิไปเอาภาพบรรยากาศนั้นมาฝากพี่ฝากน้องแม่มอยากสิบอกว่าตั้งแต่สมัยที่แหม่มเรียนแม่ก็ได้ไปแห่แบบนั้นเด้อค่ะทุกคนค่ะ แต่คือแบบว่าบ่ได้บ่ได้เจอขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาแบบนี้นานมาก เอออาจสิเข้าไปเบิ่งในตัวเมืองโคราชก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะทุกคนค่ะ เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ